เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ไหนๆอีเวนต์ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรีวิวคร่าวๆนะครับของ OBJECT 292 นะครับ หรือ T80 ปืน 152 มม นะครับ ก็เป็น rank 7สหภาพโซเวียตนะครับ เป็นรถอีเวนต์นะ ไม่ใช่รถพรีเมียมนะครับ คุณได้มาแล้วคุณต้องวิจัยอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ภายในรถอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวคูณนะ ไม่มีตัวคูณในรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสายวิจัยตัวหนึ่งแต่แยกออกมานะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ว่ามันรถอีเวนต์ต่างกับรถพรีเมียมยังไงนะครับ มาดูสเปครอบๆกันดีกว่าครับมาอย่างแรกครับ กระสุน 152 แน่นอนอยู่แล้ว มาพร้อมกับลูกเข็ม ที่เจาะสูงสุดที่ 690 ครับ ถือว่าเยอะที่สุดในเกมนะครับสำหรับ rate นี้นะครับ ก็นะถ้าไม่นับไอ้ BMP 2 ที่เป็น TOW tandem นะ อันนี้ก็จะเจาะอยู่ที่ 690 เนาะอันนี้มีลูก HE ครับ มวลระเบิดอยู่ที่ TNT 8 กิโลครับผม โอ้โห ยิงตกหลังคาอีบามน่าจะกระจุยนะเนี่ย ก็เลือกเอาพกไป 2 อันก็ได้ เผื่อแบบพวกหลบหลังเนินเนาะลูกรถถังเบา AA เงี้ยโดนลูก HE นี้ยิงกระจุยแน่นอน 152 มาพร้อมกับระบบเลเซอร์ rangefinder ครับผม ก็ใช้เลเซอร์วัดระยะเนาะ ยิงไกลก็ได้ ยิงใกล้ก็ดี แล้วก็มาพร้อมกับ dozer blade เอาไว้ขุดดิน ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก แล้วก็นี่ครับ ไม่มี thermal นะครับ จะเป็นจอเขียวแทนนะครับ ไม่มี thermal นะสำหรับ gunner เครื่องยนต์เนาะกำลังเครื่องสูงสุดอยู่ที่ 973 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับ T80 OBJECT 292 ตัวนี้ครับ ติดเรียก T80 อีกแล้วไม่มีเกราะ ERA นะครับ ใน rate 10.0 เนาะไม่ติดแผ่น ERA เลย ใช้ไอ้ตรงแก้มนี่ก็ไม่ใช่เกราะ ERA นะครับ เป็นแผ่นเหล็กธรรมดานะ แล้วก็หลังคาก็โอ้โค้งมนอย่างดีครับ ลูกเข็มอาจจะมีเด้งกระเฉาะกระเฉาะบ้าง ส่วนด้านหน้าเป็นเพจเอียงลาดเอียงแบบนี้เอบามยิงไม่เข้าแน่นอนครับ เลือกที่จะยิงด้านหน้าได้เลยครับ จุดอ่อนของมันนะ ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำจะเป็นตัวนี้นี่จะให้ดูนะครับ เอาเทียบกับที่คุณจะเจอบ่อยๆก็จะเป็น Leopard เนาะเอ้ยเอาเป็น KVT ดีกว่าคุณน่าจะเจอบ่อย ไอ้1128นี่ลูก M900 ยิงยังไงก็เข้าแรงมากนะครับ เจาะเยอะสุดนะเห็นไหมเจาะยิงเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมคุณจะเห็นจุดอ่อนมันตรงนี้ <coughs> คุณยิงเข้าไป ตัวป้อมก็ไม่ต้องไปฝืนยิงเนาะมันมุมโค้ง มันออกแบบมาฉลับกระสุนอยู่แล้ว ก็อย่าไปเสี่ยงครับ แต่ว่าตามค่าเฉลี่ยแล้วอ่ะคุณจะเจอ KVT บ่อยมาก หรือคุณเอา KVT ไปเจอมันบ่อยมากๆเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นกระสุนนี้เนาะ774 ตัวท็อปเนาะ ผมจะแนะนำนะครับ จุดอ่อนนะ ก็จะมีตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ยิงไปโดน commander โป๊ะหนึ่งนัดนะ หรือ ตรงนี้เพจล่างทั้งแถวเลย ยิงไปประมาณนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ ถ้าคุณมีโอกาสยิงด้านข้างนะครับ คุณยิงไปเลยครับ ตรงนี้ ตายแน่นอน ดินระเบิดทั้งนั้น เพราะว่า T80 เอ้ย OBJECT 292 ตัวนี้นะครับ จะเอาดินระเบิดไว้ข้างบน แล้วเอาหัวกระสุนไว้ข้างล่างนะครับ นั่นแหละก็ยิงเข้าไป ยิงใส่ พยายามยิงช้อนตัวนี้ตรงใต้ป้อม ถ้ายิงด้านข้างนะ ยิงช้อนใต้ป้อมเข้าไป มันจะได้น็อกเขา คนยิงเขาตาย อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ T80 ตัวนี้เนาะ จุดอ่อน โอเคครับ test drive ก็นะ reload 10 วิเนาะ ลูกเข็ม เลเซอร์ ยิงตู้ม อู้กระสุนไวมาก สุดยอด ดังสนั่นหวั่นไหวมากเลยครับ ก็ตัวนู้นมันเป็น นี่ไอ้ป้อมตัวนี้นี่ น่าจะเป็น ตัวเลื่อนไปมี thermal ตัวนี้ น่าจะยิงเข้านะ เข้าครับ โอเค มันคืออะไรนะคันนั้นรถอังกฤษอะ SCRV 120ป่ะ จำไม่ได้อ่ะดูโหลด10วิใช้ auto load นะครับคงที่นะครับ ชับเทนมาร์คจริงด้วย แล้วก็ไปดูนุนเอบามนะครับ สำหรับเอบามจะยิงเข้าไหม จากตรงนี้เนาะตรงแก้ม คุณพระ ไส้แตกในนัดเดียว ว้าว สุดยอด ยอดมาก เกาะอีล่านะครับ M60 ที่เป็นเกาะอีล่า โอเค แน่นอนอยู่แล้ว ตายแน่ๆ เกาะอีล่าอเมริกากระจอกมากครับ แล้วก็มาดูลูก HE ประสิทธิภาพลูก HE กันครับ ลูก HE นะครับ พยายามยิงส่วนที่เกาะน้อยที่สุดนะครับ พวกหลังคาแล้วพวกนี้ยิงไปเลยเห็นไหมเนี่ยเอง เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าชัดๆยิงตุ๊บ โอ้โห HE มีหาง ลืมบอกไปโซเวียตมี HE มีหาง ใช่ มันเลยยิงง่ายกว่าของอเมริกาหรือของนาโต้นะครับเอาอย่างนี้ไกลๆนะดูนะผมจะยิง ตกหลังคา เอาไกลเกินอีก เอาใหม่ประมาณนี้ reload 10 วิเป็น auto load ที่เสถียรมาก นะครับ ไม่ต้องห่วงคนโหลดตายก็ยังโหลดเท่าเดิมเนาะ โอ้โห สุดๆมาลองดูยิงกับเอบามสิ เอบามนะครับ ยิงประมาณตรงช่อง gunner ตรงนี้เนาะ ลูก HE นะครับ ลูก HE วิ่ง ใหม่สูงกว่านี้หน่อยนึง สูงกว่านี้หน่อยนึง กลัวมันพลาดจังเลยวะ ยิงดู ไส้แตกครับ โอ้โห สุดยอดเลย ผมว่าราคาแดงแน่เลยอ่ะ 750,000 แต้มมาพร้อมกับอาวุธ ขนาดนี้เด็ด 10.0 ด้วย เอาไปเติม T72AV 2S38 ได้สบายเลย โหบอกเลยว่า แล้วดูเครื่องยนต์ ดูดิ บืดบืดอ่ะ เป็น turbine ปะวะ ใช่ไหมไม่น่าใช่ ไม่แน่ใจครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะครับ T80 มันเป็นโปรเจกต์ใช้ turbine อยู่แล้วเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ OBJECT 292 ป่ะ นั่นแหละ ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันวันอีเวนต์เริ่มนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ